ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องอาการเชื้อราที่อวัยวะเพศชายค่ะ บอกว่า
อืม
จะรักษาด้วยวิธีใดได้บ้าง เนื่องจากตอนแรกเนี่ยอวัยวะเพศเปิดแล้วมีเชื้อราแต่ไม่คัน พอไปเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยตัดสินใจไปหาหมอก็ได้ยามาทากำจัดเชื้อรา ก็ไม่หายนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ยาอีกตัวที่มีความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้หายไป
อืม
แล้วก็มามีอะไรกับผู้ชาย แต่เขาไม่เป็นอะไรไม่มีเชื้อราด้วย
<chuckles>
แต่ว่าพอหลังจากหนึ่งเดือนที่มีอะไรกันเนี่ย
อืม
ผมก็มีเชื้อราเกิดขึ้น คราวนี้เป็นมาเกือบสองเดือนแล้ว ทายาทุกวันก็ไม่หาย เปลี่ยนยาก็ไม่หาย เชื้อราครั้งนี้มีอาการคันรวมทั้งผิวบริเวณที่เป็นเชื้อราจะถลอกและแสบด้วยครับ ผมจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ยาที่ใช้ควรจะเป็นอย่างไร
ครับ อย่างแรกสุดนะฮะ
อู้ อ้าวแรกสุด
เป็นเชื้อราจริงหรือเปล่า
ไม่ค่อยเคยได้ยินนะคะเคยได้ยินแต่ผู้หญิงเป็นเชื้อรา
นะฮะ ใช่ไหม เชื้อราเนี่ยไม่ค่อยพบบริเวณตรงหัวขององคชาตนะฮะ
ครับ
อืม
เชื้อราเนี่ยส่วนใหญ่จะพบบริเวณที่อับชื้น
อืม
ตามซอกขาหนีบนะฮะพบอันดับหนึ่งเลยซอกขาหนีบนะฮะ
อืม ครับ
บางคนเป็นที่โคนองคชาตบ้าง ตรงที่มีขนแล้วก็เหงื่อมันเล่นกีฬา
อืม อ๋อครับ ครับ
บางทีเป็นชั่วโมงไม่หลายชั่วโมงทิ้งไว้จนชื้นปล่อยมันแห้งเอง
อืม
บางคนเป็นที่รักแร้แต่มักจะเป็นบริเวณที่อับชื้น
อืม ครับ
น้อยรายที่จะมีเชื้อราตรงบริเวณส่วนหัวขององคชาตนะฮะ
ต้องเป็นนี่อาการเป็นไงถ้ามีเชื้อรามัน
คราวนี้ ถ้ามีเชื้อรานะก็จะมีอาการคันแล้วก็จะมีผื่นขึ้นนะฮะ
มันจะเออมันจะเป็นไง อ่า มีสีไหม
มีผื่นลักษณะของผื่นเนี่ยค่อนข้างเรียบแต่ว่าขอบจะนูนแดง
อ๋ออ๋อนี่คือ
จะเห็นชัดเลยขอบชัดเจนและขอบมันจะนูนแดง
อ๋อนี่คือเชื้อรานะฮะอ๋อ
อ่านี่คือเชื้อรานะฮะ คราวนี้คนที่พบเชื้อราบริเวณที่แปลกๆเนี่ยจะ
ค่ะ
เช่น
ต้องเช็คว่ามีภูมิคุ้มกันผิดปกติหรือเปล่าเช่นพบเชื้อราในปากในกระพุ้งแก้มอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นแผ่นขาวๆอยู่ในกระพุ้งแก้ม
นี่ก็ HIV ใช่ไหม
ต้องเช็คต้องเช็ค
อืม
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าได้ยาปฏิชีวนะเป็นประจำ
ครับอ๋อเหรอฮะ
ทานยาปฏิชีวนะเป็นเป็นระยะยาวเพราะว่าปกติแบคทีเรียมันก็จะฆ่าเชื้อราได้เอง
อืมค่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
พอเจอยางี้ระยะยาวมันดื้อยา
พอเราได้ยาปฏิชีวนะมันก็ทำลายแบคทีเรียที่อยู่เฉพาะที่เชื้อรามันก็เจริญเติบโตขึ้นมาได้เพราะเชื้อรามันมีทั่วไปอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
นะฮะ
ครับ
คราวนี้ถ้าถามว่าถ้าถ้าเป็นเชื้อราจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เราแค่ป้ายขูดออกมานะฮะเอาไป ส่องกล้องสไลด์ดูเนี่ยเราก็เห็นแล้วเพราะเชื้อรามันวินิจฉัยง่ายมากนะฮะ
อืม
เราไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรมาก
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเชื้อราจริงทายาไม่หายจริงๆก็จะมียารับประทานที่ใช้ได้ผล
อืม อืม
อ๋อ
นะฮะ
ครับครับ
ค่ะแต่อันหลังนี่อาจจะใช่ใช่ไหมคะ
แล้วอันหลังนี่พอมามีมีเซ็กกับผู้ชาย
ข้างหลังที่พอ
ครับ
ด้วยกันแล้วคราวนี้ก็เจอที่เดิมเลยแต่คราวเนี้ยคัน
ครับ
เออ คราวนี้คิดว่าใช่ไหมฮะ
ก็ ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่
อ้าวเห
อ๋อ
โดยเฉพาะการมีเซ็กทางทวารหนักเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นการกระตุ้นให้เกิดเชื้อราเลย
รอ
อืม
นะฮะ
อืม
ราไม่ชอบไปซ้ำไปรามันเหม็น นะฮะ
<laughs> อ๋อลานี่มีเซนส์
<laughs> ครับ
<laughs> อันไหนเหม็นไหนหอมเลยนะ
เห็นเลย
คราวนี้ถ้าให้คุณหมอสมบุญวิเคราะห์นี่เขาควรจะทำไงดีครับกับ
ง่ายที่สุดเลยนะขูด
ฮะ
ไปให้
ไปหาคุณหมอ
หมอหมอผิวหนังดูแล้วก็ขูดมาตรวจดูนะฮะ
ไปให้หมอดู อ๋อ
อืม
ครับครับ แล้วจากนั้นก็ก็ค่อยรักษาไป
รักษาตาม
ใช่ครับ
นะฮะอ๋อ
ที่เป็นนะคะ
คือที่เขาไปเอายามาทามาอะไรนี่คิดว่าผิดทางใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับ